รถสไตล์ผู้บริหารส่วนลดเกือบแสนนะคะ พร้อมกับแคมเปญออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ มีรถอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ คันที่หนึ่งนะคะเป็น Honda Accord Hybrid นั่นเองมาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ราคาปกติอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ลด เจ็ดหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยสีเดิมทุกชิ้นเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ประวัติชัดเจนมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยตอนป้ายแดงมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนกว่ากันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ราคาย่อมเยาลงไปเยอะมากๆนะคะ กับรถที่ติดสีเดิมๆจากตอนป้ายแดงเลย ประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คันที่สองของเรานะคะก็จะเป็น Honda Accord นะคะ มาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มาในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าขับไม่อืดเลย เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รุ่นเทอร์โบนั่นเองนะคะ ขับสนุกประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดไปเลย หกหมื่นหนึ่งพัน บาท วันนี้มาจากโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้น้อยมากๆ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถที่มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยเช่นกันนะคะ ตัวรถเนี่ยติดสีเดิมๆทุกชิ้นเหมือนเดิมนะคะ ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนั่นเองนะคะ มาเป็นคันสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ รถสไตล์ผู้บริหารก็คือ Toyota Camry นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี มาในปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาปกติอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้ลดไปเลย แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ คันนี้รถใช้น้อยนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์สีเดิมทุกชิ้นเช่นกัน คันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ แล้วก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้แล้วด้วยอีก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครหารถยนต์สไตล์ผู้บริหารส่วนลดเยอะนะคะ ออกรถศูนย์บาทได้ สามารถโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 นั่นเองนะคะ หรือใครสะดวกแวะเข้ามาชมที่ร้าน ร้านตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้ และห้างพาซิโอนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยู่ไกลสามารถซื้อขายออนไลน์ได้เลย เรามีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ง่ายๆเช่นเดิมค่ะ